มาไอ้สัตว์มา
ควาย
ถอยถอยเหลือเกินเหลือเกินถอยถอย
ไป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 
มี100%มีปลอม
เปอร์โดนกูไอ้เหี้ย
ไปลบวิ่งสไลด์ออกก่อนด้วยไอ้เหี้ยสกอต กูโดนปืนคุ้มโคบ กูโดนปืน ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
อมตายยังไง เล่น
กระจอกไอ้เหี้ย
ตายไอ้แดงแดงจะตายแดง
โนมอสจะมีปะวะ
ตายตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
เหี้ยคาเต็มเข้ามาเหี้ยคา
ไบออโต้เลยละกันไอ้สัตว์ ลูกกิ้งอะรู้จักไหมควาย
กูเอา
พี่อะไรเข้าเลยพี่แซม
เติมเลือดไหมครับเติมเลือดไหมครับ
เฮ้ยซ้อนกูซ้อนกูไม่ตาย ขาเล่นขาเล่นไอ้ ซ้อนกูดิซ้อนกูดิ วิ่งเวียนหมดเราวิ่งเวียนหมดวิ่งคนหมดซ้อนซ้อนซ้อนเร็วเร็วเร็ว วิ่งจะหมดปะ ไปแล้ว เหี้ย คุยอะมาดิ วิ่งกูไปเติมวิ่งแป๊บรอแป๊บไอ้สัตว์
โง่
ผมเล่นให้